Spiser.
Ja.
Jeg kan ikke lide, heller ikke lide, men jeg spiser alligevel.
Skat, kom. Nej, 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 nej. Op munden. Nej, nej. Og nu?
<laughs> Spis! Mor!
Skat.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ะใส่เสื้อหยังละบอลโอ้ยจะสิเป็นซูเปอร์แมนหรือสิเป็นหยังอันพ่อแม่พี่น้อง Hvad skal vi lave อ่ะเฮาสิเฮ็ดหยังลูกมื้อนี้
สิกินสดๆนะครับ แต่ผมบ่
กินหยังเพิ่นยังบ่รู้เลยสิกินหยังสดๆสิมากินหอยนางรมโชว์ว่าจังซี่
กิน หอย นางรม Jeg ikke åbne det sådan her.
นะเดี๋ยวนายเดี๋ยวให้ลุงเปิดลูก
Jeg har kniven.
กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะบอลบอกน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็มีมันบ่มีอันกระเทิงกระถินคือบ้านเฮาเด้อพี่น้องมันบ่มีจ้ะ อันนั้นก็บ่มีเนาะสะระแหน่บ่ได้ซื้อมามีแต่บักนาวนี่ล่ะ กับ อันนี้
Normalt, hvad spiser I normalt? I Danmark, sådan.
พริกเผาจ้ะ
Den der
Ja.
พริกเผา
kan man spise med
เรากำลังล้างมีดอยู่พี่น้องจ้ะ
citron eller lime og putte lidt den der tabasco, ja, det er også chili.
Vi har også den her.
Har vi også i køleskabet, ja. Men det er det samme.
Det samme, eller hvad?
Det samme. Den her, ja.
Ja.
วางวาง
Ja.
Smager godt.
แพทลองให้ท่องหมอนสดเดี๋ยวแพทใส่ให้เบิ่งมาแต่เด้อ เดี๋ยวคอยเบิ่งเอาแกะหอย เก็ตโอ้
Bon tager en, og jeg tager en, eller hvad?
แกะ
Hvor er min brille henne?
แกะหอยก็ต้องใส่แว่นตาบ่อย่าเท่า
Kan ikke se det.
เออ
Hvad?
Det er min to gange, anden gang jeg spiser det her.
Nå.
Du har spist før.
Ja, men kun én gang. Sådan ja. Den Nikolaj han.
Pas på. Skal man passe på fingre, ja, fordi ellers man får pas på med det. Forstår du?
Fordi Nikolaj han giver 10 kroner til mig, ja. Derfor jeg spiser.
Nå. Okay.
Ja. Nikolaj han spiser kun sådan. Man har bare spist det.
Godt, det var.
แซ่บพ่อแม่พี่น้อง ลองเฮ็ดขนมทองม้วนสดกิน <laughs> แซ่บอยู่ เพิ่นพากันแกะหอยกันพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเด้อ
Godt.
Godt, det var.
Ja.
มันยากเทิงแกะยากเทิงกินยากพี่น้อง เอาได้แล้วบ่ลูก
Ja.
สด ได้แล้วพี่น้องเอาโซ่โซ่เนื้อให้เพิ่นเบิ่งแหน่
แม่นึกว่าหนูกินอันนี้เลยในงวดดิบมัน
หนูก็ยังกินเนื้องัวดิบได้อยู่ På vise dem ja hvordan ser det ud. หอยโตบ่ใหญ่เพราะว่าโตใหญ่หลายก็เป็นตาย้านเนาะ
กินอะไรหอยตัวใหญ่ ตัว หน่อย
Bedst hva?
Ja.
Nej, kæmpe stor, hva'?
Stor ind i hva?
Kæmpe stor.
แล้วว่าอันฟ้าหน่อยๆแต่ว่าเนื้อข้างในมันใหญ่ว่าซั่น ปุ่นน่ะนายแฟนแพทย์ทางใหญ่ ปุ่นน่ะ Ligesom sand hva?
Sand.
Ja, det sand. Åh nej, det er den bare den her.
Ja.
อันเปลือกบักหอย อันเขาเอิ้นอิหยังกาบบักหอยน่ะแหม
Oh, we have sådan her. Yes.
เออกันนั่นเด้เออกระเทียมมันเจียว
Nu kan jeg godt spise ordentligt.
หอมเจียว เอากิน กินให้เพิ่นเบิ่งใส่หยังเข้าไปแน่ๆ
I Thailand man bliver sådan her.
หอยที่เก็บมานั่นล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ที่แรกว่าสิอบชีสให้เพิ่นกะโอ้ยคือสิบ่ได้อบให้เจ้าดอกเพราะว่าหยัง กลัวสิรอเพิ่นเลิกงานมาแกะไผก็บ่ได้แกะ
Sådan her,
Altså, med noget på, hva'?
มื้อนี้น้องบอลเป็นซูเปอร์แมนเด้อพี่น้องแต่ว่าเราใส่สุด
Ja, i Thailand man gjorde det.
แล้วก็ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดจักหน่อย เอาไปกินไกลๆให้เพิ่นเบิ่งเด้อ เกิดมาแพทเคยกินอยู่สองเทื่อพี่น้องเคยซิมอยู่สองเทื่อ
อืม
เพราะว่ามันแพทบ่กินดิบว่ากินทะเลแบบกินสดๆเลยเออ
Se. Kom, kom, okay.
เอากลับเข้ามาติละลูกนี่เด้อครับเบิ่งสิเอาแม่ขอรูปนะเอาเขามาไกลๆแม่สิเอารูป เออ เออ เออ
โอ้โห
โอ้ยเหีย
ข้าว
โอ้ย เบิ่งเขากินหอยได้อไปเบิ่งขนม
Okay.
Det smager godt, ja.
Ja.
Ind mere.
แซ่บบ่บอกพ่อพี่น้องนะ
มันคือน้ำทะเลนี่นะครับ
<laughs> กินน้ำทะเลกันนะ
Den kommer løg også. Okay.
I det.
Er I klar?
ไป
Er I klar?
เอา
Skal vi ikke mor spise også?
Jo, vil du prøve den? Prøv den?
Du spiser først.
Ja.
Wow.
แซ่บปะ Fest ปะ
Mm.
อืมแซ่บเพิ่นว่าพากันแกะเอา
Ja, det er til dig, mor. Du skal ikke løbe væk.
กินได้ลูกหนูก็อย่าเว้าดูลุงสิให้แม่กินโอ๊ยแม่หันกินบ่ได้อยู่
Mor skal spise også, ja.
Mm. Laver du til hende, eller skal jeg lave til hende, hva'?
Sådan du lever, ja.
Du laver, eller jeg laver, hva'?
Jeg kan også leve.
Hvem?
Jeg kan også leve.
Ja. Jeg har briller på. Kan man ikke se noget. Den er ikke så stor, den her.
Det er til mor, ja.
Ja. Jeg kan have stor en til hende, hva'?
นาย
Mm.
เอาอันใหญ่ๆให้แม่เธอเด้อเพิ่นว่า
Mm.
Svært at tage ud, ja.
Ja, det kan være lidt svært. Nå, fedt nok. Bare binde det rigtige sted, ja. Sådan. Og så gør sådan.
เบิ่งเขาเจ้าอันนี้ไปเด้อพ่อพี่น้องแพทย์เฮ็ดขนม
Wow.
ขนมทองม้วนสดนะจ๊ะ
Så.
ตัวนี้เฮ็ดตุนไปหน่อยหนึง <laughs> มันก็เลยบ่เหนียวปานใดเหนียวแต่ว่าสิจิ้มให้เบิ่งได้อเด้อแซ่บคือเก่าพี่น้องแซ่บๆ
Må man vaske derhjemme, hva'? Det må man ikke.
Hvad? Nej. Kan man ikke.
Så det er færdigt, ikke?
Ja.
Ja.
Så smager det ikke godt.
Jeg har også en her. Har du synes på at spise det der bræk? Den der med sådan her.
Hvad?
Sådan brækpuster.
Brækpose.
Ja.
Hvad?
Jeg kan ikke se det nu, ah. Den der med lang arm.
Og blæksprutter.
Ja.
Ja, ja. Har du også prøvet?
Sådan helt frisk.
Har du også prøvet det?
Nej.
Nå, nå.
Jeg tager Thailand skal prøve det.
Nå.
Sådan en shot.
Shot.
Ja. Men det her, men det er på glas, sådan du lægger det her på, og så lægger den her.
Okay.
Og så sådan her.
Og den der blæk fra blæksprut, eller hvad?
Ja.
Ja, men fest, fest.
Nå. Skat.
Kom.
Vil du have den? Eller vil du have løg ovenpå, eller ikke, hva'? Behøver ikke have. Det er ikke.
โอ้ยพี่น้องก็จะได้ซื้อมาให้ข่อยกิน
MADAM HED.
Jeg kan ikke lide.
Jo, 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 jo.
Ja, mor, du siger til mig, at jeg skal spise.
Skal man lære at spise, ja?
เฮ้ย
Mor, bedre har det på.
ใส่อันนี้เด้นั่นเด้
Giver kærlighed også den der, ja.
เออแกเลยหาดูล่ามโพ
Mm.
Mor, var du så bange?
Skat, bare,
อ่ะ ล่ามมะ Jo, jeg skal have den også.
sådan. Åh, hvad er det for noget?
Det er chili pasta.
Ah, ikke samme som den. Den anden er også chili.
Ja, men jeg vil også have den på.
Jeg tager salaten.
เนี่ยพี่น้องมาเด้อมาดามสิซิมเด้อจ้ะเด้อสิกินหอยเป็นเที่ยวที่สองของที่สามของชีวิตนี่ พี่น้องเอ้ย
Ikke så godt med den her, hva'?
Hvad?
Det er ligesom over det hele.
เก็บเด็กเท
Jo, jo.
Jo.
Skal man?
พี่น้อง
Ellers du kan ikke sove her i nat, ja. Du skal sove på sofa.
ขอโทษด้วยพี่น้องกินอะไรกับข้ายออกมัน
Mor, kom nu, mor.
Kom så, skat.
Kom.
กลับเอาออกนะลูกเอาออกได้แล้ว
Du er ikke lille barn mere, ja. Slut med lille barn.
Rigtig.
Godt, skat.
Ja. Nej, nej.
Skat, skat, skal lade være.
แม่ กลืนกลืนกลืน
Syng for helvede.
เข้ากลืนนี่เอาเข้าดูมัว Du spiller med, ved du spiller tager ud.
Ja, madspild, madspild.
Ja. Færdig her.
Skat. Dygtig.
Mor, mor er ikke færdig. Du skal spise.
Skat, skat, du snyder, hva'? Snyder, hva'?
Mor siger, at jeg skal spise, og
Ja.
jeg kan ikke lide, heller ikke lide, men jeg spiser alligevel.
Skat, kom. Nej, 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 nej. Op mund. Nej, nej. Og nu?
Spis. Mor.
Dygtig. Skat.
Hvad laver du?
Skat, du har for mange ting, mand.
พี่น้องเอ้ยเกือบตาย ขอโทษขออภัยเด้อเพิ่งกินเพิ่งสีหักกินแล้วแต่ว่าแพ้กินได้นี่กินขนมไปแล้วกลืนกันไกลกลืนสองคนพอลูกเขากินด้วยกินนอกแม่อีกเนี่ย
Vi mangler Nikolaj.
Nej.
Og Mia nu. Jeg har tre.
Ja.
Jeg har også to her, kig.
Wow. Det er tvilling, hva'?
Mm.
มันสดแหมแต่มันเป็นยังไงว่าน้ำตาแตกน้ำตาแตก
Når du spiser, ikke også? Ligesom der dufter fra haven.
Ja, nemlig ja. Ligesom om man er helt frisk fra, hvad hed den der?
I Thailand, sådan her, ikke også? Jeg tror, stor den i, det koster 50 baht.
Wow. Jeg tror i Danmark koster 50 kroner, ja.
For en?
Ja.
ตัวอินมา
Ja.
Nej.
Jo.
โอ้ยพ่อแม่พี่น้อง ขอโทษขอไป
Er du klar igen, hva'? Er du klar igen, hva'?
นายเค้กเมียสเก็ตอันเดียวกับพ่อแล้วเอาอีกบ่พนะ เราด่าเมื่อกี้กินเดี๋ยวนี้ปะนะ
Skal du på sofa i Danmark? Skal du sove på sofa?
พี่น้องมันเป็นแบบ มันเป็นสดๆนะแม่มันเป็นแบบ มันกึดกึดกึดเลยแหละพี่น้องบ่กล้าหยำคักเลยแบบ
Git, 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 git.
หลุดเลย
Git, git.
มันสดอยู่เนาะเนี่ยเก็บมาไว้3-4 มื้อแล้วพี่น้องไปกระแซ่น้ำเปิดน้ำล้างน้ำไว้
Kæmpe store, hva'?
เดี๋ยวจะให้เบิ่งขนมเด้อพี่น้องจ้าเดี๋ยวเด้อจ้ะนี่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวหลุยจังน้อยค่อยกลับ ทองม้วนมันบ่มีให้แผ่นแพทนำไปนำหาซื้อง่าดำบ่มีแต่ง่าขาวมาเห็นบ่นี่เฮ็ดง่ายๆทำง่ายๆก็คืออีหยังหูบ่พี่น้องอันละลูกใส่สองอันสองข้างจังละลูกแล้วก็กลับปีนเลยนั่นละปีนได้แล้วอ้ายพังเบิดแล้วบักละ อันสิเว้าหยังล่ะค่อยๆที่ละลูกมันแตกเบิดแล้วมันสิบ่เป็นแผ่นมีหยังหูบ่มีแป้งข้าวเจ้า มีแป้งมัน แล้วก็มี
มะพร้าวอ่อน
บักพร้าวอ่อน แล้วก็น้ำตาลบักพร้าว
ฮะ
นั่นยังไม่เสร็จเลยเพิ่งจะกลับเมื่อกี้นี่โอ้ยให้มันสุกก่อนแน่
เฮ้ยแม่ก็ได้
น้ำตาลบักพร้าวแล้วก็น้ำตาลทรายแล้วก็เกลือแล้วก็
Snurrer, kig.
หัวกะทิจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าแล้วก็น้ำใบเตยเนาะจ้ะ
Nå.
Mor.
เนาะแค่นี้แหละนี่คลุกเคล้าให้เข้ากันมีอย่างอีกมีสำนั่นล่ะแม่นมีสำนั่น ล่ะ
Den er det der, det giver det sund.
น้องบอลแล้วกลับโอ้ย
Nå.
บ่ได้เรื่องเลยลูกข่อย
Så er jo sur.
ไปเบิ่งเขากินหอยกันอีกพ่อแม่พี่น้อง
Det er dig, men ja.
หน่วยกำลังพอดีจ้ะหน่วยบ่หน่อยบ่ใหญ่จนเกิน
Er du klar?
จ้ะหนึ่งสองสามดูค่าสเก็ต
Langsomt.
ซ้ำ
Kig.
ปูดปูดเพิ่นกินกินให้เบิดเลยเด้อ <laughs> ปวด <laughs> โอ้ยเอาละพี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็สิพาไปซ้ำนี่เด้อ หอยประมาณ10กว่าโตสองพ่อลูกนี่กินเกือบเบิดแล้วกินเข้าไปให้มันเบิด เหลืออยู่สองสี่โตเหลืออยู่สี่โต แกได้บ่ล่ะบักหล่าสวัสดีครับรอๆนะลูกลาไปแล้ว
สวัสดีครับ
ไปให้เพิ่นกินกันต่อพ่อแม่พี่น้องจ๋าขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุก like ทุกแชร์ที่มีให้ MADAM HED MUSHROOM กับ Enjoy Lifestyle in Denmark ด้วยจ้ะเด้อนี่ บักหอยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าหอยนางรมที่แพทย์เก็บมานั่นแหละแต่ว่าหน่วยซ้ำนี่บ่เป็นตาย่านนะลูกเนาะ หน่วยใหญ่หลายก็เป็นตาย่าน
แต่แม่เกือบตายไหมครับพ่อ
ฮะ
แม่เกือบตาย
แม่เกือบตายแล้วแม่กินนู้พี่น้องแพทบ่ได้อีหลี
หนูก็เกือบตายเหมือนกัน ครั้งแรกอะที่หนูกินเมื่อกี้เนี่ยแต่หนูกั้นไว้
ไปพ่อแม่พี่น้องจ้าเดี๋ยวแพทสิเฮ็ดขนมต่อเด้อจ้าเด้อรักนะจุ๊บจุ๊บสวัสดีจ้ากด like กดแชร์ไปเรื่อยๆอยู่ดีมีแฮงสุขสุขสวัสดีครับรอๆหน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย